สวัสดีค่ะทุกคนพบกับรายการรีวิวห้าร้อยนะคะ สำหรับ อี พี นี้นะคะเราก็จะมารีวิวนะคะ เครื่องกำจัดขน IPL แบบใช้เองที่บ้านเนาะอยากจะมารีวิวว่าเจ้าเครื่องนี้สามารถใช้กับจุดซ่อนเร้นได้ไหม แล้วก็กำจัดขนได้จริงๆ เหมือนกับเราไปทำที่คลินิกหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือจะมารีวิวหลังจากที่เราน่ะใช้ไปแล้วประมาณหกเดือนเนาะเออคือผ่านระยะเวลาการใช้มาประมาณนึงแล้วก็น่าจะบอกได้แล้วแหละว่าเออมันแบบมันดีไม่ดีมันกำจัดได้จริงไหมมันระคายเคืองไหมหรือว่าผลข้างเคียงมีอะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยว มาดูกันเลยดีกว่านะคะ ก็คือปฏิเสธไม่ได้เลยว่าแบบเออปัญหาของผู้หญิงส่วนใหญ่นะ อันดับต้นๆจะเป็นเรื่องขนขนตรงนั้นขนตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยเออคือทีนี้ปัญหาเราก็คือเออผู้หญิงก็จะบอกว่า อยากจะแบบไม่มีขนหรือว่าแบบมีขนน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีมันแบบ นึกออกไหมทุกคนมันก็อับชื้นใช่ป่ะเออมันก็ดูแบบไฮจีนไม่ค่อยดีเท่าไหร่แบบแต่ว่าเวลาถ้าเราโกนหรือเราขอถอนหลายๆคนน่าจะเคยอ่าน่าจะมีประสบการณ์แหน่มีประสบการณ์เหมือนกันเออมันตอนมันขึ้นมามันจะแข็งแล้วมันก็จะคัน แบบอยู่นิ่งไม่ได้ทุกคนเขินเนาะพูดแล้วก็เขินเออเนี่ยก็เลยต้องมาหาทางแก้ว่าจะจะทำยังไงดีมันก็จะมีตามคลินิกที่เขามีแบบเออ IPL ขนตรงนี้ก็มีเหมือนกันนะเออก็รับทำแต่ว่าเราก็เขินแบบเออจะไปเปิดให้เขาดูอะไรเงี้ยก็แบบยังไงยังไงอยู่เนาะเออนั่นแหละก็เลยเป็นต้นกำเนิดให้เรานะคะสั่งซื้อเครื่อง IPL แบบที่ใช้ที่บ้านมาลองใช้ดูเนาะอันนี้ก็เดี๋ยว จะมารีวิวเป็นเจ้าเครื่องนี้เนาะเป็น lucentskin x2cool นะคะเนี่ยเห็นปะเนี่ยเออซึ่งอันนี้บอกก่อนว่าตอนนี้ไม่มีขายแล้วนะคะรุ่นนี้เพราะว่านานแล้วหกเดือนที่แล้ว คือตอนนี้เขาจะเป็นรุ่นใหม่เนาะคือ แบรนด์ lucentskin อ่ะก็ก็ยังมีแบบเป็นรุ่น cool คือถ้ารุ่น cool หมายถึงว่าแบบมันจะเป็นตัวที่มันทำความเย็นไปด้วยในตัวไอตัวหัวที่ยิงอะค่ะมันจะแบบว่าเย็นด้วยเพราะฉะนั้น อ่ามันจะไม่ได้แบบ มันก็จะช่วยเหมือนช่วย heal healing ประมาณนึงอะมันก็จะไม่มันก็เจ็บนิดนึงแต่มันก็รู้สึกว่าเจ็บน้อยลงไหมมันเย็นเย็นมันก็เหมือนแบบเพราะว่าเราเราไปคลินิกทำ IPL เขาจะมีเป่าลมเย็นใช่ป่ะอันนี้ก็เหมือน two in one ไงเหมือนว่าเออลมเย็นมาจากเครื่องเลยแล้วก็ยิง IPL ได้ด้วยมันก็จะเหมาะกับจุดที่แบบมันระคายเคืองง่ายอะไรอย่างงี้เนาะอืมซึ่งอ่ะนอกเลยละ <laughs> ซึ่งอยากจะบอกว่าตอนนี้lucentskin อ่ะถ้าเป็นรุ่นที่มันมีแบบทำความเย็นด้วยเนี่ยก็จะเป็นรุ่นใหม่ปิ้งเป็นรุ่นนี้นะคะอันนี้ก็จริงๆก็คือมันก็หลักการมันก็คล้ายๆกันนะมันก็คือมันทำความเย็นได้มันก็จะยิงลำแสง IPL ที่เหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผลที่ได้จากเครื่องนี้กับเครื่องที่เขามีขายอยู่ก็น่าจะไม่ต่างกันเนาะแต่ว่าเครื่องที่เขามีขายมันจะเล็กๆกระทัดรัดเนาะส่วนว่าส่วนเครื่องของเราก็จะใหญ่หน่อยนะเออลืมโชว์เครื่องนี่มันจะใหญ่หน่อยก็จะประมาณนี้หุยแบบจริงๆมันต้องต่อสายตรงนี้ด้วยเนาะแล้วก็ยิงเนี่ยมันจะมีโหมดโหมดแบบโหมดความเย็นรูปเกล็ดหิมะเนี่ยคือโหมดนี้เห็นปะเนี่ยเออแต่ว่าเครื่องไม่ใช่เครื่องนี้แล้วว่าตอนนี้จะรีวิวเครื่องไม่ก็อยากรีวิวเครื่องเลยอ่ะเพราะว่าตอนนี้มันไม่ใช่เครื่องนี้แล้วไงทุกคนแต่เอามารีวิวผลการใช้งานดีกว่าเนาะคือจริงๆเครื่อง เครื่องแบรนด์อื่นถามว่า เราว่าน่าจะใช้ได้เหมือนกันแต่เราไม่รู้ว่าแสง IPL อ่ะความเข้มข้นของแบรนด์อื่นมันยังไงเงี้ยเออแต่แบรนด์เนี้ยเขาก็แบบมีการรับรองว่าแบบเออคลื่นแสง คลื่นกำเนิดคลื่นของเขาได้มาตรฐานงุ้นงี้งั้นอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็ดูโอเคใช่ไหมอ่ะ ทีนี้มาดู อ่าวิธีใช้นะคะ <laughs> วิธีใช้เครื่องนี้สมมติว่าแบบอยากจะยิงใช่ไหมคือวันนี้เราจะรีวิวเน้นจุดซ่อนเร้นเนาะสมมติอ่ะจะอาจจะไม่มีภาพนะทุกคนก็จินตนาการเอาเอาสมมติว่าเราจะยิง จะยิง จุดนั้นใช่ไหมเออเราไม่ได้ว่าแบบว่าจะยิงก็คือถือเครื่องนี้ไปยิงได้เลยไม่ได้นะคะทุกคนต้องโกนก่อนนะเออจริงๆขั้นตอนการโกนก็ตอนที่ลำบากเหมือนกันนะเพราะว่า บางจุดมันดูโกนยากนะเวลาโกนเองมันก็ต้องส่องกระจกไปโกนไปอันนี้ก็ต้องอาศัยความสามารถเฉพาะตัวแล้วก็แนะนำว่าให้ซื้อมีดโกนที่เป็นมีดโกนสำหรับผู้หญิงเนาะมันจะได้ไม่ค่อยระคายเคืองก็ค่อยๆโกนไปพอโกนจนเกลี้ยงกาวน้องปวดน้องเสร็จแล้วใช่ไหมก็ถึงค่อยเปิดเจ้าเครื่องนี้นะคะแล้วก็ยิงเข้าไปก็คือตอนก่อนยิงเนี่ยเราไม่ต้องทาอะไรทุกคนเราก็คือเรายิงยิงค่อยๆยิงแบบ ตาม ค่อยๆขยับไปตามพื้นที่มันนะคะอืมแล้วก็พอเรายิงเสร็จ เนี่ยแล้วเราก็ค่อยทาพวกอะโลเวล่าเจลอะไรเงี้ยเพราะว่ามันอาจจะมีอาการแบบ burn ได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ก็แต่ว่าที่เราทำก็ไม่ได้ burn อะไรนะเออหรือว่าแบบได้เราก็ไม่รู้นะ <laughs> ซึ่งของ lucentskin ที่เรา เจ้ารุ่นเนี้ยก็จะมีความแรงเนี่ยสี่ระดับตอนแรกที่เราใช้ใช่ไหม เราก็จะใช้ประมาณระดับหนึ่งระดับสองก่อนเพราะว่ากลัวไงผิวน้องมันน่าจะบอบบางเออแต่แบบพอทำระดับหนึ่งสองก็รู้สึกว่า มันต้อง up ทุกคนล่าสุดก็คือระดับสามซึ่งยิงทีก็สะดุ้งนิดนึงเหมือนกันแต่รู้สึกว่าพอใช้ระดับสามอ่ะมันขึ้นช้ามากๆแล้วมันก็ขึ้นเส้น บางเส้นเล็กเส้นสั้นแต่ด้วยความที่เราเป็นคนขี้เกียจ <laughs> ก็จะทำแค่สัปดาห์ละครั้งถึงว่ามันเก็บข้อมูลนานนะถึงหกเดือนนะกว่าจะมาเล่าได้เพราะว่าทำสัปดาห์ละครั้งเองเออแล้วมันจะค่อยๆแบบว่าเว้นระยะห่างออกไปเรื่อยๆจริงๆอ่ะเออลืมบอกลืมหลายอย่าง จริงๆน่ะเจ้าเครื่องเนี้ยคือถ้าเกิดว่าเพิ่งทำใหม่ๆนะเขาจะแนะนำเลยว่าถ้าเพิ่งทำใหม่ๆนะเดือนแรกใช้ทุกๆสองถึงห้าวันเนาะแล้วก็เดือนที่สองนะให้ใช้สัปดาห์ละครั้งใช่ไหมพอเดือนที่สามนะก็ทุกๆสิบห้าวันแล้วก็เดือนที่สี่ก็แบบประมาณเดือนละครั้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องยิงบ่อยอะไรเงี้ย สรุปนะว่าคุ้มไหมเนาะควรค่าแก่การตำหรือเปล่าจากเครื่องนี้ถามเราแล้วเราว่าโอเคเลยคือเราแบบตอบโจทย์เพราะว่าเราน่ะไม่ได้ไม่ได้ต้องการให้ตรงนั้นนะมันไม่มีขนเลยนึกออกปะแล้วคือเราอยากให้มีแต่ว่าเออมีแบบไม่ต้องเยอะนิดหน่อยเพราะว่าเราไปอ่านหนังสือมาเขาบอกว่าจุดซ่อนเร้นหรือว่าจุดที่ร่างกายคนเราที่มันมีขนเยอะคือมันป้องกันการเสียดสีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันไม่มีเลยทุกคนมันก็เวลาที่แบบเราใส่กางเกงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบบาด <laughs> มันบาดได้ทุกคน เออเพราะฉะนั้นมันมีนิดนึงอะมันก็โอเคเพราะฉะนั้นเครื่องนี้มันก็คือตอบโจทย์มากคือมันช่วยให้ขนขึ้นช้าลงใช่ไหมแล้วก็บางลงเอออะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ตรงนั้นน่ะมันดูแบบสะอาดสะอ้านมากขึ้นดูแบบดู ดูมีไฮจีนอะเออดูไม่อับชื้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ตอบโจทย์เพราะว่าเราก็แทนที่เราจะถ้าถ้าเราโกนเฉยๆอะแล้วเรามันขึ้นคือโอ้โห ยุบยิบแล้วก็คันมากด้วยเนาะเออเพราะฉะนั้นอันนี้คือดีนะแล้วก็จริงไอ้เครื่องรุ่นใหม่ที่แบบ ที่เขามีน่ะ ก็ยิงได้คุ้มอยู่นะราคาประมาณ ห้าพัน นิดๆนะคะเครื่อง แต่ว่ายิงได้ประมาณ เก้าแสนช็อตน่าจะยิงได้เป็นปีอะหลายปีเลยทุกคน เก้าแสนช็อตจะยิงยังไงหมดเออนั่นแหละก็ นี่ก็ไม่ได้สปอนเซอร์เนาะแต่ว่าเออเราว่ามันเป็นแบบอะไรที่มันมาเทคโนโลยีเทคโนโลยีที่แบบมันมาใหม่คือแบบทุกวันนี้ทุกคนคือไม่ต้องไม่ต้องไปที่คลินิกแล้วเนาะก็ถ้าอยากจะยิงแบบเบาๆก็ยิงเองที่บ้านได้บางจุดบางส่วนเพราะว่าเออเหมือนเท่าที่เรารู้มาเหมือนแสง IPL จากเครื่อง ที่ใช้ที่บ้านอ่ะมันจะไม่แรงเท่ากับที่คลินิกเนาะมันจะเบากว่าเพราะฉะนั้นอาจจะต้องยิงด้วยความถี่ที่มากกว่าเนาะถึงจะได้ให้ผลลัพธ์ได้ใกล้เคียงกับที่คลินิกอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบทำได้เพลินๆเนี่ยแบบว่าอยู่บ้านก็ทำได้อะไรอย่างนี้เออก็ดีเนาะสมมติว่าใครตัดสินใจแบบลังเลเนาะกำลังตัดสินใจว่าเฮ้ยจะซื้อดีไหมอะไรอย่างเงี้ยจะเอามาใช้ตรงจุดนั้นนะมันจะใช้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเราแนะนำเลยว่ามันได้ดีโดยเฉพาะตรงนี้มันเป็นรุ่นคูลด้วยเออลืมบอกพอมันเป็นรุ่นที่มันแบบทำความเย็นประมาณห้าองศามันจะทำให้เหมือนแบบ ผิวตรงนั้นนะมันแบบ ระคายเคืองน้อยลงดูแบบเออดูแบบดูแบบถนอมผิวกว่ารุ่นธรรมดาที่แบบมันร้อนเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเข้าไปไงทุกคนนึกออกว่าเออนี่มันแบบกล่อมกล่อมผิวให้เย็นก่อนแล้วค่อยจุ๊บเข้าไปยิงเข้าไปอะไรอย่างนี้เนาะเออเพราะฉะนั้นเกิดว่าใครสนใจอยากจะมาใช้ตรงนั้นก็แนะนำว่าให้ซื้อรุ่นที่มันมีแบบมีระบบมีมีความเย็นผลิตความเย็นออกมาได้ด้วย นะมันน่าจะโอเคกับน้องมากกว่าเนาะเออวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับแบบเพื่อนๆที่ดูมาถึงตอนนี้เนาะก็ถ้าสนใจแบบชอบเคล็ดลับความสวยความงามกรุบกริบเนาะกด subscribe ไว้ได้เนาะอาจจะอ่ะ อี พี หน้าๆอาจจะมีเคล็ดลับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยมาแบบมาแชร์ให้ทุกๆคนกันนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ